กับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ชาวเครื่องเสียงรากหญ้านะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา ดูวิธีการติดฟิลเตอร์หน้าตู้ลำโพงนะครับ ติดตั้งโดยวิธีของผมเองนะครับ โดยสั่งฟิลเตอร์นะครับจากในเน็ตนะครับ มาติดตั้งเองที่บ้านนะครับ ส่วนฟิลเตอร์ที่ผมสั่งมาครับ สั่งมาจากในร้าน Lazada นะครับ และสำหรับตู้นะครับที่ผมจะทำการติดฟิลเตอร์นะครับ เป็นตู้ BV ของช่างน๊อตนะครับ2ใบนะครับ ที่ผมสั่งมาในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ ที่ใครอยาก ดูนะครับ กดคลิปดูย้อนหลังได้นะครับ นี่ก็คือชุดตู้ของช่างน๊อตนะครับ เป็นตู้ BV นะครับ2ใบนี้นะครับที่ผมจะทำการติดฟิลเตอร์นะครับ ไปดูกันเลยครับ และก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียงรากหญ้านะครับ ที่กดติดตามรับชมผมอยู่นะครับ ไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปติดฟิลเตอร์ตู้ลำโพง2ใบชุดนี้กันนะครับ ไปครับเพื่อนๆนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ติดฟิลเตอร์ ตู้หน้าตู้ลำโพงนะครับ ลำโพง2ใบของช่างน๊อตนะครับ ก็จะมีหลักๆก็มีสว่านนะครับ สว่านไร้สายนะครับ เป็นสว่านอะไรก็ได้ครับค่อยเป็นสว่านนะครับ เพื่อจะไปยิงนะครับ ยิงสกรูเอา เขาเรียกอะไรอะ ตะแกรงหน้าตู้ออกนะครับ ก่อนที่จะยึดกับ ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นกาวยางนะครับ ตัวนี้มีอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ซื้อมานานมากแล้วนะครับ ใช้ได้คุ้มค่ามากนะครับกระป๋องหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ สั่งมานานแล้วนะครับ X66 นะครับ เป็นกาวยางนะครับ ตัวนี้แหละผมจะมายึดฟิลเตอร์เข้ากับตะแกรงหน้าตู้นะครับ หลักๆอุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะ ที่ ต้องใช้ในการติดฟิลเตอร์นะ และนี่ก็คือตู้ลำโพงนะครับ ที่เราจะทำการติดฟิลเตอร์นะครับ ตู้ลำโพงนะครับ ตัวฝั่งข้างในนะครับ ผมได้ทำการติดแล้วนะครับ เป็นตู้ชุดเดิมที่ผมสั่งมาล็อตที่แล้วนะครับ แต่ว่าฝั่ง สองตู้ที่ยังไม่มีฟิลเตอร์เพื่อนๆจะมองเห็นนะครับว่าขวามือนะครับ จะติดฟิลเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งที่ไม่มีฟิลเตอร์เพื่อนๆจะเห็นแค่ตะแกรงนะครับ ทีนี้เอาสว่านมาใช้ทำอะไรนะครับ ก็คือไว้ขันดอกสกรูนะครับ ผมจะเอาให้ดูว่าต้องขันตรงไหนนะ นี่นะครับ สกรูอยู่ตรงนี้นะ ก็คือแกะเอาตะแกรงชุดนี้ออกมานะครับ เพื่อจะทำการติดฟิลเตอร์นะครับ
But they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this, so rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming, dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you, about you, about you, you. You. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you, you,
ตะแกรงนะครับ
about you, you, you.
ครับขั้นแรกนะครับ ก็คือยึดกาวไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ เป็นกาวยางนะครับตัวนี้นะครับเห็นกันหรือเปล่า แปรงสีฟันของเก่านะครับ แบบนี้นะลักษณะของกาวยาง มันจะแต้มขอบก่อนเลยนะ ทำการแต้มขอบนะ ให้กาวมันยึดฝั่งเดียวก่อนนะครับเผื่อเพราะว่าเราจะได้ดึงตึงๆนะครับ ข้อดีของตู้สูตรนี้นะครับ เวลาเรารื้อนะครับรื้อซ่อมดอกลำโพงนะไม่ได้รื้อด้านหน้านะ ก็คือจะรื้อด้านหลังนะครับฟิลเตอร์ที่เราติดแล้วก็ติดเลยนะครับถาวรนะนอกจากเราจะเปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นฟิลเตอร์ใส่แล้วไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนนะนอกจากฟิลเตอร์จะ ขาดเพื่อนๆอยากเปลี่ยนใหม่ก็จะรื้อนะครับเพราะฉะนั้นกาวยางนะครับสวยดีนะ
It's midnight, we're going all night.
จะลองกาวประมาณนี้ก่อนนะครับ
To get the vibe right,
นี่นะครับ
feel like
ทีนี้นะครับดึงฟิลเตอร์ขึ้นมาเลยนะครับ
tequila with some salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just
นะครับ ผมจะทาให้หมดเลยนะครับเปลี่ยนใจแล้วนะครับ
You're looking real
ทาให้หมดเลยนะครับ
We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah.
เสร็จแล้วนะครับ จะได้เห็นชัดๆกันนะครับมาอยู่ฝั่งนี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะดึงฟิลเตอร์ขึ้นมาปิดเลยนะครับ นี่คือฟิลเตอร์ของเรานะครับ ยังไม่ต้องกดลงไปนะครับให้ตะแกรงมันกดของมันเองนะครับ นี่คือตะแกรงนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ดึงฟิลเตอร์ตึงๆสักหน่อยนะครับ แล้วดันตะแกรงลงนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับกดฝั่งนี้ให้ลงช่องแล้วนะเรามาดึงฝั่งนี้นะครับ ไล่ให้มันตึงๆนะครับ พอตึงแล้วปุ๊บนะครับกดตะแกรงลงไปเลย ตะแกรงไป เก็บนะครับไล่เก็บไล่กดให้กาวมันติดกับฟิลเตอร์นะครับ แต่ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ
ครับนะครับ หลังจากที่กดลงแล้วนะครับฟิลเตอร์มันจะตึงนะครับ นี่นะครับ ส่วนเกินตรงนี้นะครับ ให้เราตัดออกเลยนะครับ หลังจากยิงสกรูเสร็จนะครับ ส่วนเกินตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ไปนะครับ ให้ดูกันยาวๆนะครับ
หลังจากนั้นนะครับยึดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับน็อตสกรูที่เราขันออกนะครับที่เราแกะออกนะ นี่นะครับยึดกลับคืนที่เดิมนะครับ ที่โรงงานอาจารย์น็อตมีรับติดมาจากโรงงานก็รับนะครับแต่ว่าผมสะดวกมาติดเองที่บ้าน ติดเองสบายใจกว่า ข้อดีของตู้สูตรนี้นะครับ เวลาจะซ่อมดอกลำโพงนะเราไม่ได้รื้อหน้าตู้นะครับ เราจะไม่รื้อหน้าตู้เลยนะครับ ถ้าเราปิดฟิลเตอร์แล้วสบายเลยนะ ฟิลเตอร์ช่วยอะไรนะครับหนึ่งแหละครับสวยหน้าตู้สวยแน่นอนนะครับสองนะครับกันฝุ่นนะ กันฝุ่นนะครับได้ดีมาก ตู้เราจะดูเหมือนตู้มืออาชีพขึ้นมาเลยนะ ระวังเวลาหมุนสกรูลงไปนะครับมันจะหมุนเอาฟิลเตอร์ข้างในด้วยนะครับ คอยระวังนะครับ มันจะทำให้ฟิลเตอร์ขาดนะครับ ครับนี่ก็คือขันสกรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใช้มีดนะมีดคัตเตอร์ก็ได้มีดบางสวนครัวก็ได้มีดบางในครัวก็ได้นะสวนครัวเลยนะครับมีดบางในครัวก็ได้นะผมก็จะกรีดตามร่อง
Midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?
ตามลมเลยนะครับ
We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
เรียบร้อย
You bang harder than 4th of July.
ครับ
I think I can go all night
ได้แล้วหน้าตามันก็ออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตู้ที่ติดฟิลเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ ฟิลเตอร์ตึงนะครับ ตึงนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จไป1ใบนะครับ เรามาทำต่อใบที่2นะครับ ไปกันเลยนะครับ สวยมากครับ ติดฟิลเตอร์เข้าไปครับ เป็นตู้ของช่างน๊อตนะครับ สั่งติดที่โรงงานก็ได้นะครับ ส่วน ผมสะดวกมาติดที่บ้านนะครับ สบายใจกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าโรงงานไม่ดีนะครับ แต่ว่ามันก็คือ เรื่องของราคานะครับ ก็เพิ่มอัพขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าติดฟิลเตอร์นะครับ ผมจะยกให้ดูนะครับ ยกมาตั้งให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ติดฟิลเตอร์แล้วสวยมากนะครับ
Marshall Summit, Liddy Titty, Feeling props, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but I love Take a foul shot and call it a free throw.
มาดูด้านหน้านะครับ ยกขึ้นตั้งแล้วนะครับ นี่คือลักษณะของเขานะครับ
Cheer to the governor while the beer was
เห็นกันหรือเปล่า นี่นะครับ ติดฟิลเตอร์เข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
When I think out loud, there's always a
สวยมากครับ ชอบ ส่วนตัวผมชอบมากนะครับ
right now. Sitting by the wall and they're leaning.
ตู้มืออาชีพทำเองด้วยมือตัวเองครับ ทำพอทำได้ก็ทำนะครับ สวยมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาเรื่องราวนะครับ ช่างบ้านๆฝีมือบ้านๆนะครับ ติดเทคนิคการติดฟิลเตอร์มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้ง เครื่องเสียงรากหญ้านะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่คอยติดตามรับชมผมตลอดมานะครับ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ มั่วซั่วไปหมดนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ